นี่จ้ะนก พูดดังไม่ได้นะ นกมันตัวเล็กๆกินเห็นไหมนะนะ จอยพูดดังไม่ได้นะ เพราะเขาอยู่ข้างนอก เมื่อกี้เขามาตั้งหลายตัว ตอนนี้เขาไอ้นี่ละ แล้วไก่ป่าก็กำลังมาด้วย เดี๋ยวไก่ป่ามาสองตัวแล้วเพื่อนๆ นะ ไก่ป่าตัวผู้กับตัวเมียกำลังมาด้วย เดี๋ยวจอยจะให้ดู เขาก็จะมาในตัวผู้มาแล้วนี่ นี่นี่ นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้นะ ไก่ป่านะ นี่จ้ะ ไก่ป่า ที่จอยเอามากินนั่นแหละจ้ะ อืม นกก็ ก็อยู่ตรงนั้น นอกจากไก่ป่า เขาไม่กลัวนะ นั่นตัวเมีย เห็นไหมตัว ตัวเมียตัวสีน้ำตาลนะอันนี้ ตัวสีแดงตัว ตัวผู้ นี่จะบ้านย่า บ้านย่าจอยก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้จ้ะ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงนะ เขาจะมาบางทีเขาจะมีประมาณห้าหกตัวจ้ะ นู่นอีกฝั่งหนึ่งนู่นลังมานู่น วิ่งตูดบานไปละ นี่จ้ะ นี่นก ไปละ เหลือแต่ไก่จ้ะ นี่จ้ะ เข้ามาแล้วเห็นไหม ไก่ฟ้าพญาลอจ้ะ เพราะว่าบ้านย่าเขาให้อาหารไง ถึงเวลาเขาก็จะมีนก มี มี มีไก่นี่ตัวผู้นะ ตัวเมียอยู่สามตัวนู่นจ้ะ เห็นไหม จ้ะ ตัวเมียเขาเนาะ นู่นเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม อีกตัวหนึ่งออกไปจาก จากรั้วละ เหลืออยู่สองตัว ไก่ตัวเมียนะ ตัวเมียจะเป็นสีนี้ นี่จ้ะ บรรยากาศดีจ้ะ นี่จ้ะ ไม่กลัวจ้ะ ไม่กลัว เพราะเราอยู่ข้างในบ้านเขาไม่กลัว เขาไม่กลัวเนาะ เดิน กินอาหารเขานั่นแหละนะ นี่แหละจ้ะที่มันอยู่ในสวนจอยเยอะๆนะ ฟังฟังเราคุย จิก ไม่มีอาหารให้กินจิกเรียกใช่ไหมเนี่ย แล้วมันมีนกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดินตูดตันมาเลยเนี่ย นกพิราบเห็นไหมเหมือนในรูปที่จอยถ่ายไหมเขาจะรู้เวลามากินไง แล้วนกตัวเล็กๆก็สวยๆก็จะมาเมื่อกี้ก็ไปละ เขาบางทีเขาจะเรียกนก robin bird เนาะ นี่แต่จอยก็จะถ่ายธรรมชาติที่บ้านแม่ย่าให้ดูเนาะ ไก่ป่านี่มีทั้งหลังบ้านหน้าบ้านนะไม่ได้เราไม่ได้เลี้ยงเขานะคะมันมาจากป่าเองเขากินอิ่มเขาก็เข้าป่าคืน ตัวนี้คือตัวผู้ เมื่อก่อนจอยจะเห็นสองตัวนะตัวผู้เนี่ย แต่ตัวเมียเขาจะตื่นคนอยู่จ้ะเขาก็จะวิ่งกลับ เหมือนอย่างที่เห็นนั่นแหละ เขาจะมากินพวกเมล็ดผัก เมล็ดเนี่ยถั่ว เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ที่ห้อยเนี่ยนกเขามาจิกกินทีนี้มันร่วง เขาก็จะมามาเก็บตามมาจ้ะมามากินอันที่มันร่วงนี่แหละจ้ะ จอยต้องนั่งถ่ายในบ้านเนาะมันต้องนั่งถ่ายตรง เอเรียนเอเขาเรียกอะไรนะกระจกเนี่ยบะ ขอโทษด้วยเด้อถ้าว่าถ่ายไม่ละเอออธิบายไม่ละเอียดก็ นะเห็นไหมเขาเดินอยู่น่ะตัวเมียเริ่มมาหาตัวผู้ละ อาจจะตัวเมีย ฝนก็ตกข้างนอก น่าจะเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้วตัวเมียเนี่ย ตัวผู้ก็โอ้โห โชว์ออฟใหญ่เลยนุ่น <laughs> กลัวที่ไหนล่ะด้วย ไม่กลัวเลย มันไม่ได้กินมันคงไม่ไปหรอกมันพอว่าจนมันได้
You're not coming in though.
ให้ย่าให้ละเห็นไหม
Don't shout at me.
What he What he do?
Can you hear him? Make funny noise. Uh, just eat.
มีการขู่ย่าด้วย เขามาเคาะประตูกินเลยนะคะเนี่ย It is is a female it just gone.
Yeah.
Yeah.
She's missed out then, shouldn't it?
Yeah.
Oh, silly.
Silly.
Eat. Wait for close the door now.
And even they eating and they they going to the wood and mom.
Yeah, you'll go back down there, yeah.
Mm.
It's... Mm. Yeah.
Can I open it? I want to read it.
Oh, yeah, yeah.
Yeah. And they not scare me.
No, it just... Move, move, come round, come round.
มาแล้วเนี่ย ขู่ด้วยนะ เก่งกล้าสามารถขู่เลยเหรอ <laughs> ขู่อะ มาเคาะประตูกินมานี่ไหม ขู่ย่าด้วยย่าบอกมันขู่ย่า เนี่ยจ้ะ คือเขาได้กินจนเคยตัวละ เนาะ เมื่อกี้จอยนั่งอยู่เขาก็มาจิกหน้าต่างอ่ะ บอกขอกินอ่ะ พอกินเสร็จเขาก็เข้าป่าต่อจ้ะ นี่แฟชั่น เนี่ยจ้ะ กลัวที่ไหนล่ะ เห็นไหม บอกเลยกลัวที่ไหน กิน มันขู่เมื่อกี้ มันนึกว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ขู่ใส่จอย กินกิน กินไป ไปเรียกเมียมากินด้วย โดนขู่นะ โดนขู่นะ ทั้งไทยอังกฤษปนกันเนาะ ไอ้ตัวนี้ไม่กลัวหรอก แต่ตัวเมียวิ่งตูดบานไปแล้ว กินก็ไม่อิ่มสักทีย่าให้แค่นี้แหละ เพราะให้เยอะขนาดไหนเขาก็ไม่อิ่ม อืม กิน กินไป สวยนะ มี มีหงอนด้วยเห็นไหม หงอน มีหูอะ มีหงอน เขาเรียกหงอนเนาะ หูมันอะ สีจะสวย ถ่ายให้ดู ดูค่ะ ไปเรียกเมียมากินด้วยดิ หางเขาจะยาวนะเพื่อนๆดูดิ โอเค ฝากไว้คลิป คลิปนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ ใครอยากเห็นไก่ป่าหรือไก่ฟ้าพญาลอหรือนกป่า แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ นี่แหละจ้ะ เป็นอย่างนี้ตัวเป็นๆนะ จอยเห็นเขาบ่อย มันมีสองตัวตัวผู้อะไม่รู้ตัวหนึ่งหายไปไหน ตัวตัวเมียวิ่งหนีหมดแล้วเข้าป่าหมดละอืมไม่ไป
I'll have to give him some more because I think Joy,
Look. Pardon, Mom.
I can hear them shooting.
Look now.
Yeah,
Follow you now.
yeah, they're shooting down the lane.
Mom, can you show my friend what is it? Can you say?
It's coal for fire. <laughs>
ถ่านจ้าว่าจะย่าแกเก่งแกย่าแกทำ
Coal. To make central heating and cooking.
Where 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 the food then?
I'll get some more, Joy, some here.
อืมย่าจะเอามาให้เนี่ยมันไม่ยอมไปอ่ะเพื่อนๆ
I want you to get shot.
I can can I มีละมานี่กิน เร็วๆลีลาจริงๆเลย Phone again, Mom.
Sorry, phone.
ให้มันกินแล้วมันจะมันขู่จอยนั่นน่ะ มาดิ กินเนี่ย กิน มา อีกรอบนะวิ่งตูดบานอีกละ มานี่ ปิดประตู มันลีลา
Stacey, hiya, sorry, I'm really sorry.
Mom. No, no matter now. We just show. <laughs> No, I like that one, Mom.
I thought you would have done it.
<laughs> อย่าขำเมื่อกี้ลืมปิด ลืมปิดไอ้นี่ลืมไอ้ลืมเปิดไอ้นี่ย่าแกขำอุตส่าห์โชว์ตั้งนานนะย่าเนาะ
Yeah.
Look that one. I like it like like in Thailand, Mom.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Look.
Can put it on here, make coffee.
Yeah. Put there.
Yeah, yeah.
นี่เห็นไหม ยา มี
Uh, and I better show you the pie again. We have pie.
<laughs> พายยาจะโชว์พาย
Steak pie.
สเต็กพายาบอกออกอีก สเต็กพายเอ้ยไม่เมื่อกี้เมื่อกี้จอยขอโทษนะจอยลืมเปิดวิดีโอ
A big piece. Yeah.
คุยไปตั้งนานย่าโชว์แครอท <laughs> ครับปิด
You're, you want seeing here again now?
No, no need to, Mom, thank you.
No.
<laughs> Um you talk a long time then, Mom, and after I'm say I'm forget.
Yeah, you forget to do it, yeah.
Uh
Never mind.
<laughs> never mind. I like I like this one, Mom. I I like that one.
Yeah? Oh, the spices.
Oh yeah, Mom, he got spicy every country when he went.
I have to...
<laughs> Yeah.
From India,
Mm-hmm.
yeah. Um, yeah, everywhere, yeah.
Yeah, everywhere you go, Spain, everything.
Yeah.
ย่าแกชอบ cooking เอาอาหารไปเทใส่ไว้ให้นกนะนู่นแกเทอยู่ นี่จ้ะแกก็อยู่ของแกอย่างนี้แกไม่ให้จอยช่วยหรอก แกทำของแกเองสองคนตายายตอนนั้นน่ะ แกก็ทำของแกอย่างเงี้ย ลมแรงเห็นไหมผมแกปลิวว่อนๆเลย แล้วแกก็เอาแขวน ลมแรง จะใส่ละ แกแขวนละ เทสมัย โทษทีเด้อเพื่อนๆไอ นี่จ้ะ แกจะทำของแกอย่างเงี้ย เสร็จแล้วแกเข้าบ้าน
It must be full.
It's full isn't it, Mom?
Because it, it's, there's all the seed outside now.
Yeah.
Oh.
It's just left for the female then.
Hopefully they'll come, yeah.
มีมีไอ้ไอ้นก นก
Can you see him?
Yeah, the woodpecker.
Yeah.
Look.
Brilliant.
He come back then, Mom.
Yeah, that's good. I heard them last weekend tapping on the tree.
And have the robin bird also.
Yeah, and,
The red one.
and the blue tits.
Yeah. เนี่ยจ้ะ ที่ย่าแกเอาใส่ไอ้นี่ ไว้เนี่ย นกก็มากินกันอย่างเงี้ย จ้ะ เนี่ยจ้ะ มากินกันเต็มเลยเห็นไหม ได้ยินเสียงไม่ได้ ได้ยินเสียงแล้วบินหนี มาเต็มเลยเห็นต้นแอปเปิลนั่นเนี่ย นี่แหละจ้ะที่จอยชอบมาบ้านย่า เห็นไหม นกทุกอย่างมาจากป่าที่ว่าพ่อปู่แก แกปลูกแกดูแลนั่นแหละจ้ะ เนาะเขามาใส่ในนั้น แล้วเขาก็มาหากินแถวนี้เขาเคยได้กินตรงไหนเขาก็จะมา ตัวสีเขียวก็มีเห็นไหมเนี่ย It got the green one also, Mom.
The green one, yeah.
Yeah.
Greenfinch.
Yeah, it's green one.
Yeah.
And dark head.
Yeah.
Mm. And blue one.
Yeah, they're the blue tits, and then the, they're the goldfinch.
Mm.
Oh.